มาต่อด้วยช่วงภาษาพาเพลินกับอาจารย์จินนี่ค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้มาฟังคำศัพท์เกี่ยวกับการหลอกลวงของมิจฉาชีพค่ะ ภาษาพาเพลินกับอาจารย์จินนี่
Good morning สวัสดีค่ะ It's me อยู่กับอาจารย์จินนี่เช่นเคยค่ะ Before I start, I would like to say thank you ต้องบอกว่าก่อนที่จะเริ่มวันนี้นะคะ ที่จะเล่าเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับภาษาอังกฤษศัพท์สำนวนที่น่าสนใจค่ะ จินต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ อยากฟังเรื่องอะไรแจ้งมาทางสวทบุรีรัมย์ได้เลย ในเพจ Facebook ของสวทก็ได้นะคะ หรือว่าจะโทรเข้ามาหรือคอมเมนต์ฝากถึงอาจารย์จินนี่ก็ได้นะคะเอาละค่ะมาต่อกันที่เรื่องราวเกี่ยวกับภาษาอังกฤษกัน จินเชื่อว่าหลายๆท่านน่ะน่าจะได้ฟังข่าวข่าวหนึ่งเกี่ยวกับมิจฉาชีพนะคะ ที่ไปหลอกเสียทรัพย์ไป จินเชื่อว่าทุกคนน่ะ มีวิธีที่จะจัดการกับมิจฉาชีพ แต่หลายๆคนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะจัดการอย่างไรนะคะ แต่อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งของมิจฉาชีพนะคะ ที่เขาพยายามที่จะหลอกเรามันเราเองก็ต้องรู้เท่าทันต้องตามสื่อตามข่าวด้วยนะคะ เพราะว่ามิจฉาชีพเองก็พยายามงัดทุกกลยุทธ์ทุก strategy กลยุทธ์นะคะ strategy ที่พยายาม มาเอาชนะเราเหมือนกัน เราเองก็ต้องไฟกลับนะคะ สู้กลับเช่นกัน อย่ายอมค่ะ นี่คือทรัพย์สินนี่คือเงินของเรา มิจฉาชีพค่ะ หรือว่า scammer นะคะ scammer S C A M M E R ค่ะ scammer เหล่านี้สรรหามากๆเลยค่ะ บางทีเราก็งงว่าทำไมเธอมีความพยายามอะไรขนาดนี้ <laughs> ทุกวันนี้นะคะ เวลาเจอทุกวันเลยค่ะ มาทุกเบอร์ค่ะ นอกจากที่จินจะใช้แอปพลิเคชันในการบล็อกเหล่ามิจฉาชีพทั้งหลายแล้วอะค่ะ ก็คือถ้าเป็นเบอร์ที่ขึ้นต้นด้วยบวก แล้วตามด้วยรหัสประเทศที่แปลกๆ ถ้ารหัสประเทศเมืองไทยเราคือบวกหกหกใช่ไหมคะ นี่คือรหัสต่างประเทศ แต่ถ้าบวกอื่นๆที่มาแปลกๆอะค่ะ เรามั่นใจเลยว่าอย่างน้อยเพื่อนต่างประเทศเราไม่ลงทุนโทรมาแน่นอน เพราะค่าโทรต่างประเทศแพงมากค่ะ very expensive ไม่โทรแน่นอน เดี๋ยวนี้แชทได้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้อีเมลได้ เดี๋ยวนี้ Messenger WhatsApp ได้ใดๆ ไม่มีการโทรแน่นอน เพราะฉะนั้น no กดวางเลยค่ะ อย่าเสียเวลารับ เสียเวลาพูดใดๆทั้งสิ้น กดทิ้งเลยนะคะ แล้วก็ ใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ที่จะกรองเหล่ามิจฉาชีพต่างๆนะคะ ทีนี้มาดูกันค่ะ ว่าเรามีศัพท์สำนวนอะไรน่าสนใจในการที่เราจะแม่เรียนรู้ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้บ้าง เช่น ถ้าโทรมาแล้ว แล้วเรารู้สึกว่า เออ นี่มันแปลกๆนะ นี่มันทำแม่งทำแม่งแล้วนะ ภาษาอังกฤษเราใช้คำนี้ได้ค่ะ This is strange This is strange. Strange ตัวนี้ก็คือแปลกนะคะ S T R A N G E S T R A N G E This is strange มันแปลกๆนะเนี่ย อืม แม่งแม่งละ วางดีกว่า หรือถ้าท่านผู้ฟังบอกว่า โอ้ strange ออกเสียงยากจังเลยอาจารย์ ลองอีกคำหนึ่งนะคะ This is weird. This is weird. W E I R D W E I R D This is weird นี่มันแปลกจังเลยนะเนี่ย หรืออีกประโยคนึงนะคะ It all sounds very fishy to me. It all sounds very fishy to me. ท่านผู้ฟังจะได้ยินคำว่า fishy นะคะ fishy fish F I S H ปลาใช่ไหมคะ เติมตัว y ลงไปท้ายสะกดค่ะ เป็น fishy F I S H Y fishy ก็คืออะไรที่มันคาวๆอะค่ะ เพราะฉะนั้นเราแบบ เอ๊ะ มันแปลกๆแล้วนะ มัน มันทะแม่งทะแม่งแล้วนะ ไม่ดีละ คือรู้สึกว่าเนี่ยมันมีกลิ่นแปลกๆแล้วนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่คุยละ เดี๋ยวจินขอแถมให้อีกคำหนึ่งนะคะ เราอาจจะบอกว่า that is something suspicious. That is something suspicious. Suspicious หมายถึงอะไรที่มันน่าสงสัยอะไรที่มันดูทะแม่งทะแม่งละ ซึ่งตอนนี้ค่ะ ต่างชาตินะคะ ฝรั่งส่วนใหญ่หรือเด็ก international เด็กนานาชาติส่วนใหญ่นะคะ หรือคนที่ใช้ภาษาอังกฤษที่เป็นคล้ายๆแบบเกือบๆจะเท่า mother tongue ภาษาพ่อภาษาแม่เลยเนี่ยค่ะ ก็จะใช้คำว่า that's such such S U S ค่ะ ก็ย่อมาจากคำนี้แหละค่ะ suspicious That's sus ใช้ได้นะคะ สำนวนนี้กำลังแบบเป็นที่นิยมมากๆเลยค่ะ That's sus แต่ออกเสียงดีๆนะคะ หรือทุกท่านคะ ถ้าเราอยากจะบอกว่าฉันรู้ทันแกนะนางมิจฉาชีพทั้งหลาย คุณมิจฉาชีพทั้งหลาย จะบอกว่าฉันรู้ทันนะ ตอบภาษาอังกฤษไปเก๋ๆเลยค่ะ ให้คุณมิจฉาชีพงงเราไปเลยนะคะ ตอบได้ว่า I know what you are doing. I know what you are doing. ฉันรู้นะว่าเธอจะทำอะไร ฉันรู้ทันนะ I know what you are doing. หรืออีกคำหนึ่งค่ะ ตรงๆไปเลยก็ได้ค่ะ Don't lie to me. อย่ามาโกหกฉันนะ Don't lie to me. Lie ตัวนี้สะกดด้วยตัว L I E นะคะ ไม่ใช่ L I N E นะคะ L I E Don't lie to me. อย่ามาโกหกฉัน ฉันรู้ทันแกนะ เอาเป็นว่านะคะ ก็อยากให้ทุกคนค่ะ พอเจออะไรที่แปลกๆแบบนี้นะคะ เขาโทรมาใดๆก็ตาม มีกลวิธีใดๆก็ตามค่ะ แต่จินเชื่อว่าสิ่งสำคัญก็คือขอให้ท่านผู้ฟังมีสตินะคะ มีสติแล้วก็รู้ตัวว่าจะต้องทำอะไรอยู่ กดวางวางไปได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปเสียเวลาสนทนาใดๆทั้งสิ้นค่ะ เสียเวลาชีวิต เสียเวลาไปหมดทุกอย่างเลยค่ะ เพราะฉะนั้น just press it off วางจบเลยค่ะ ก็เอาเป็นว่าจะเป็นเทคนิคความรู้ดีๆนะคะ เกี่ยวกับการเอาไปต่อสู้กับเหล่ามิตรทั้งหลายที่พยายามงัด strategy มาสู้กับเรา เราก็ต้องสู้กลับด้วยนะคะ ต้องเป็น ต้องเป็น เราต้องเป็นคนที่มีสติแล้วก็ฉลาดค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ฟังมากๆเลยนะคะ Thank you so much for today อยู่เป็นกำลังใจแบบนี้ให้กันไปเรื่อยๆนะคะ Bye.
เป็นไงคะคุณผู้ฟังการหลอกลวงของมิจฉาชีพ คือบางทีเราก็รู้นะคะว่า แบบเนี้ยมันเป็นการหลอกลวงแต่คุณผู้ฟังเชื่อไหมคะว่าก็ยังมีคนตกเป็นเหยื่อของเหล่ามิจฉาชีพนี้ตลอดค่ะทั้งๆที่รู้แต่พอสูญเงินไปแล้วเนี่ยเวลาได้ได้พูดคุยได้ถามผู้ที่ถูกมิจฉาชีพหลอกลวงก็บอกว่ามันแค่เสี้ยววินาทีแล้วข้อสำคัญคือฟังเขาแล้วมันก็เคลิ้มนะคะอย่างเช่นเมื่อวันก่อนเนี่ยดิฉันได้รับฟังเรื่องการตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพของข้าราชการบำนาญที่ดิฉันเคารพนับถือท่านหนึ่งนะคะท่านมาเล่าให้ดิฉันฟังค่ะโอ้ท่านตกใจเลยนะคะท่านบอกว่าท่านถูกมิจฉาชีพโทรศัพท์มาหลอกเงินในบัญชีเกลี้ยงเลยภายในเสี้ยววินาทีคือพอท่านเริ่มเอะใจว่ามันเป็นมิจฉาชีพมันก็ไม่ทันละนะคะพี่เขาก็รู้กลลวงของมิจฉาชีพอยู่แล้วพี่เขาก็มักจะส่งข้อความกลลวงของมิจฉาชีพเพื่อที่จะเตือนเพื่อนๆในกลุ่มไลน์ตลอดนะคะแต่สุดท้ายก็พลาดจนได้นะคะเช้านี้ฉันก็เลยอยากจะมาเตือนข้าราชการบำนาญให้ระวังนะคะเพราะว่าพวกนี้เนี่ยมุ่งเป้าหมายหลอกลวงไปที่กลุ่มผู้สูงอายุข้าราชการบำนาญแล้วมีที่แอบอ้างชื่อกรมบัญชีกลางก็มีหรือบางทีมันก็อ้างชื่อผู้บริหารอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐรวมถึงโทรศัพท์แจ้งให้ดำเนินการรับบำเหน็จดำรงชีพบำเหน็จตกทอดหรือปรับปรุงบัญชีเงินฝากแล้วก็ฐานข้อมูลส่วนตัวอย่างกรณีของข้าราชการบำนาญท่านนี้เนี่ยมิจฉาชีพอ้างว่าโทรมาจากกองคลังของหน่วยงานราชการที่พี่เขาเคยสังกัดอยู่นี่แหละค่ะ พอพี่เขารับสายมิจฉาชีพก็ถามมาว่าได้รับหนังสือแจ้งจากกองคลังไหมส่งไปให้สองฉบับได้รับหรือยังฉบับหนึ่งเป็นเรื่องบำเหน็จตกทอดอีกฉบับหนึ่งเป็นเรื่องเงินค่ารักษาพยาบาลที่มีเงินตกค้างอยู่ เก้าหมื่น ที่กองคลังจะโอนให้เสร็จแล้วมันก็ซักถามข้อมูลโดยมิจฉาชีพจะรู้ข้อมูลส่วนตัวของพี่เขาหมดเลยนะคะทั้งเลขประจำตัวประชาชนเลขบัญชีธนาคารเสร็จแล้วเขาก็ชวนคุยนู่นนี่นั่นด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนเป็นมิตรแล้วก็บอกให้พี่เขาบอกรหัสบัญชีพอเผลอนะคะคิดได้มันก็ไม่ทันการแวบเดียวนะคะเงินเกลี้ยงบัญชีเลยค่ะหมดไปเกือบ สองแสน พี่เขาก็ไปแจ้งความแจ้งธนาคารอายัดเงินก็ไม่ทันละนะคะแล้ววันที่พี่ก็ไปแจ้งความก็ปรากฏว่ามีข้าราชการบำนาญอีกคนหนึ่งก็มาแจ้งความเพราะว่าโดนดูดเงินไปเคสเดียวกันเลยเหมือนกันอย่างนี้แหละนะคะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นค่ะก็ขอแจ้งเตือนให้ผู้ที่รับบำนาญนะคะหรือทายาทแล้วก็พี่น้องประชาชนเราๆนี่แหละอย่าเชื่อพวกโทรมาบอกว่าโทรมาจากหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้อยากจะบอกท่านว่า ไม่มีข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่หน่วยงานไหนมีเวลาขนาดที่จะโทรมาสอบถามหรือว่าโทรมาอาสาจะอำนวยความสะดวกทำโน่นทำนี่ให้เราขนาดนี้หรอกนะคะคุณผู้ฟังงานเขาเยอะเขาไม่มีเวลาจะโทรมาหรอกถ้าท่านเชื่อก็อาจจะทำให้ท่านสูญเสียทรัพย์สินได้โดยเฉพาะเนี่ยทางกรมบัญชีกลางเนี่ยไม่มีนโยบายให้เจ้าหน้าที่โทรติดต่อผู้รับบำนาญหรือทายาทหรอกนะคะถ้าหากท่านพบไลน์ปลอมหรือไลน์ที่ไม่น่าเชื่อถือรวมทั้งได้รับ เอส เอ็ม เอส ที่ส่งลิงก์ต่างๆมาให้เนี่ยห้ามคลิกกดลิงก์โดยเด็ดขาดถ้าหากมีข้อสงสัยท่านสอบถามได้นะคะที่ call center ของกรมบัญชีกลางค่ะหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะเตือนตนเองเลยค่ะบอกโทรมาจากธนาคารโทรมาจากหน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้จากตำรวจจากอะไรแบบเนี้ยอย่าคุยนะคะไม่คุยไม่บอกข้อมูลส่วนตัวไม่เชื่อไม่ทำตามไม่กดลิงก์เพราะว่าเป็นมิจฉาชีพอย่างแน่นอนไม่เช่นนั้นท่านสูญเงินแน่ๆอ่ะอันนี้ก็ฝากเตือนเอาไว้ค่ะ